สวัสดีค่ะทุกคนป้าตาเองนะคะ จากช่อง Tukata and Joe ชีวิตในอเมริกาจ้า กลับมาพบกับป้าตานะคะ ช่วงนี้ป้าตาจะอัปเดตบ่อยขึ้นนะคะ จากการที่กินคีโตนะคะป้าตาก็มีอะไรทำเยอะแยะเลย ส่วนใหญ่ก็จะกะส่วนใหญ่ก็จะเป็นการกินอาหารของป้าตานะคะ กินเพื่อลดน้ำหนักค่ะมาดูกันว่าวันนี้ป้าตาได้กินอะไรบ้างนะคะ ก็หลังจากที่เจ็ดวันผ่านมานะคะป้าตาก็มีความสุขกับการกินแล้วก็น้ำหนักก็ลดลงเรื่อยๆนะคะ ลดนิดหน่อยแต่ว่าลดนะคะ ไม่ได้เพิ่มเลย กินอิ่มนอนหลับนะคะ อาการดีไม่มีปัญหาคีโตฟลูใดๆทั้งสิ้น งั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่าป้าตาจะกินอะไรนะคะสำหรับคีโตจ้า เมื่อเช้านี้เดินออกกำลังกายประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ ดูหนังไปด้วย ดูซีรีส์จีน พักนี้ไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ มื้อแรกของวันนี้จ้ะ เบคอน มีไข่ ไส้กรอก ผลไม้นิดหน่อยเป็นสตรอเบอรี่ แล้วก็มีโกโก้จ้า ฮ่าวันนี้กินอะไรดี ทำน้ำพริกอ่องดีกว่า เป็นน้ำพริกอ่องคีโตค่ะ แล้วก็กินกับแตงกวา งั้นก็ไปทำน้ำพริกอ่องกันค่ะ น้ำพริกอ่องทำง่ายมากเลยค่ะ มีหอมแดง มีกระเทียม มีหมูสับ พริกนะคะ โห พริกวันนี้ใช้เยอะหน่อย ชอบกินเผ็ดๆ แล้วก็มีมะเขือเทศ พริกแช่น้ำให้นิ่มเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาปั่น ใส่เกลือใส่กะปินิดหน่อย ใส่ดอกเกลือ แล้วก็กะปิ กะปิ กะปิคองโคลน พริกนี่ท่าทางจะเผ็ด พริกใหญ่ให้สี พริกพริกเม็ดเล็ก ก็จะให้ความเผ็ด เดี๋ยว พยายามเอาเม็ดใหญ่ใส่ก่อน เผ็ดเกินก็ไม่ไหว ปั่นไปพร้อมกับมะเขือเทศเลย จะทำให้รสชาติเข้าเนื้อเข้าหนัง ใส่ไปโลด ก็ทำการปั่น ปั่นเสร็จแล้วก็เอามาใส่กระทะเลยจ้า นี่เยอะไปเดี๋ยวทำสองรอบ เพราะว่าเดี๋ยว หมูจะน้อยเกินไป ใส่น้ำมัน น้ำมันมะกอก ผัดกับพริกนะคะ เปิดเตาเลย พริกหอมแล้วก็จะใส่หมูจ้ะ ใส่หมูที่เราสับไว้นะคะ หมูสับเองก็ตามชอบนะคะ ชอบละเอียด หรือว่าเป็นชิ้นๆหน่อย ผัดหมูให้สุกแล้วจ้ะ
To come into focus.
ผัดไปเรื่อยๆนะคะ พอหมูสุกเดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันค่ะ ปรุงรสด้วย น้ำตาล
But you know what?
คือไม่ใช่น้ำตาลนะ คะอีริทริทอลค่ะ
That's on me.
สารให้ความหวาน จากนั้นก็ปรุงรสเค็มด้วยเกลือก็ได้นะคะ หรือว่าน้ำปลาค่ะ
But sometimes
อันนี้ก็ใส่ตามชอบเช่นกัน
you might desire to help.
เครื่องปรุงคีโตก็ใส่เท่านี้นะคะ
I have a truck. Things may not happen
จะไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่น้ำตาล
the timeline, or may not happen at all.
ก็ชิมรสชาติอย่างที่ชอบนะคะ ผัดไปเรื่อยๆ พอสุกก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายมากเลย
You know your year, right, Layla?
น้ำพริกอ่องคีโตสูตรที่ป้าตาทำนะคะ ก็อร่อยดีนะคะ
eighteen.
น้ำพริกอ่องร้อนๆหอมๆนะคะ อืม เสร็จแล้วค่ะ นี่ หน้าตาน้ำพริกอ่องของคุณป้า เดี๋ยวต้องหาผัก ผักเมื่อวานซื้อมาเยอะละ อร่อยขนาดไม่ได้ใส่ผงชูรสนะ ก็เริ่มชินกับการไม่กินผงชูรสแล้วจ้ะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงสิบเจ็ดแล้วคุณผู้ชม ป้าตายังไม่ได้กินมื้อแรกเลยนะคะ ไม่หิว นี่จากเมื่อวานนี้กินประมาณหกโมงเย็นนะคะ ตอนนี้เที่ยงป้าตายังไม่หิวเลย แสดงว่าสารคีโตนเนี่ย ในร่างกายเขาเริ่มปรับตัวแล้วนะคะ ทำให้ไม่หิวจ้ะ จากการกินคีโต ก็ยังไม่กินเนาะ ป้าตาจะกินเวลาหิวนะคะ ถ้าเมื่อไหร่อิ่มก็จะหยุด คือไม่เป็นเวลานั่นเองนะคะ แต่ว่าพยายามจะไม่ให้เกินแปดชั่วโมง ระยะห่างจากการกินกับการหยุดกินนะคะ ก็รู้สึกดีค่ะ ปกติจะเป็นคนที่หิวมาก งั้นก็เดี๋ยวไปทำพริกน้ำปลาให้ลุงโจก่อน มาทำพริกน้ำปลากันค่ะ ลุงโจชอบเอามาราดกับสลัด ก็เป็นมะนาวค่ะ กระเทียม พริก อันนี้ใส่เยอะมากไม่ได้เพราะว่าลุงโจกินด้วย มีสารให้ความหวานค่ะ erythritol แล้วก็น้ำปลาจ้ะ ใส่ erythritol ก่อน สักประมาณครึ่งช้อนชา ทำเยอะนะคะ ใส่พริกขี้หนู กระเทียม ต่อไปก็น้ำปลาจ้า โห น้ำมะนาวขนาดนี้น้ำปลาจะขนาดไหน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เดี๋ยวจะใส่เกลือสีชมพูด้วย เป็นเบสของความเค็มแล้วก็ดีต่อสุขภาพนะคะป้าตาใช้ Himalayan pink salt
ใส่ทุกอย่างแล้วก็ชิมรสเอานะคะป้าตาก็ทำไปชิมไปค่ะ เพิ่มน้ำปลา เพิ่มน้ำตาล erythritol นะคะ สำหรับพริกน้ำปลาอันนี้ก็สารพัดประโยชน์เอาไว้ทำยำก็ได้ เวลามีหมูทอดกระเทียมก็เอามาราด แล้วก็ทานกับผักหรือว่าเอาไปยำรวมกันเป็นน้ำยำก็ได้ค่ะ อันนี้เป็นสารพัดประโยชน์ ก็ทำแล้วก็ทานได้หลายๆอย่างเลยค่ะ
พริกน้ำปลาสูตรคีโตจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทำเยอะๆแล้วก็ทานได้หลายวันนะคะ เก็บใส่ตู้เย็นได้หลายวันเลยจ้า ป้าตาก็หมดไปอีกหนึ่งวันนะคะ วันนี้วันที่เก้าแล้วค่ะ ป้าตารู้สึกว่าตัวเองเบาขึ้นนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้วัดสัดส่วน น้ำหนักก็ค่อยๆลดลงมาทีละน้อยนะคะ ป้าตาก็ยังไม่ท้อนะคะ จะรับประทานคีโตไปเรื่อยๆค่ะ ตอนนี้สนุกกับการหาเมนูใหม่ๆนะคะ แล้วก็ดูคีโตฝั่งอเมริกานะคะ พวกฝรั่งก็ทำอะไรกันบ้าง ป้าตาว่าจะทำวาฟเฟิลนะคะ เป็นชัฟเฟิล อาหารคีโตเป็นวาฟเฟิลของคีโตเนาะ ป้าตาอุตส่าห์ไปซื้อเครื่องมา แต่วันนี้ก็ยังไม่ว่างเลยมัวแต่ทำกับข้าวนะคะ มื้อแรกก็ประมาณบ่ายโมงครึ่งหรือสองโมงนู่นเนี่ย มันเริ่มไม่หิวคุณผู้ชม ป้าตาก็ไป search
ศึกษามานะคะ เขาบอกว่า ถ้าไม่หิวก็ไม่ต้องกินไม่เป็นไร หิวเมื่อไหร่ค่อยกิน แล้วก็ถ้ารู้สึกอิ่มก็ก็อิ่มก็ก็อย่าไปกินอะไรจุกจิกนะคะ ตั้งแต่ป้าตากินมาเก้าวันนี้นะคะป้าตาไม่เคยอยากกินขนม ไม่เคยนึกถึงของหวานเลย มันดีมากๆเลย แล้วปกติป้าตาเนี่ยจะมีขนมโยนไว้ในตู้ จะต้องนึกถึงแต่หน้าขนมตอนดูทีวีนะคะ ตอนนี้ไม่มีเลย ไม่รู้สึกหิว แล้วก็ป้าตาดื่มน้ำได้มากกว่าปกติด้วยค่ะ รู้สึกดีจังเลย แล้วก็ สิบวันที่ผ่านมานะคะป้าตารู้สึกว่าเริ่มเริ่มจะ ถ่ายท้องนะคะ เริ่ม จะมีถ่ายท้องบ้างโดยที่ไม่ต้องใช้ยาเนาะ ซึ่งป้าตาเป็นคนที่ถ่าย ค่อนข้าง ยากนะคะ ส่วนลุงโจลุงโจเมื่อเช้านี้บอกว่าเขาเริ่มมีไดอาเรียนะคะ ก็คือท้องเสียนั่นเอง คือถ่ายออกมาเป็นเป็นน้ำน้ำ นี่คืออาการของคนกินคีโตค่ะกำลังปรับสมดุลในร่างกายป้าตาก็โอเค ไม่มีอะไรก็ไม่น่ากังวลเท่าไหร่ ต่อไปก็จะกินไปเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าต้องคำนวณหัดคำนวณแคลอรี่ต่อวัน ซึ่งป้าตายังไม่รู้เลยที่น้ำหนักไม่ลงเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าป้าตา กินแคลอรี่มากเกินไปหรือเปล่า ต้องค่อยๆลดกันไปแล้วก็จะต้องเริ่มหัดทานผักเนาะป้าตาเป็นคนที่ไม่ค่อยกินผักกินอยู่ไม่กี่อย่างเอง ฝากติดตามช่องของป้าตาด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Let it go, make my body go. Take our bodies higher and higher.